ข้าวกำปั้น
แล้วมีไอ้อย่างหลอกอะเจ้า
ไม่มีฮะใส่ธรรมชาติ
ใส่ธรรมชาติแล้วมันเข้ามาเองนะคะ
ครับเข้ามาเองแล้วแต่มันจะเข้าไม่เข้า
อันนี้ลุงทำทุกวันกะเจ้า
ทุกวันเนี่ย
ก็จะเอาไปขายที่ไหนอะเจ้า
ก็แม่ค้า
แม่ค้ามาห้ามเอาอะค่ะ
อีกเมื่อนก็มาเนี่ย อากาศมันไม่ดีตัว แล้วก็ลม
เกี่ยวกับอากาศกับลมเลยก็เจ้า
ครับเป็นอากาศ ใส่ตรงไหนก็ไม่ถูกกันนะ เมื่อก่อน ถ้าให้น้องไป เขาไม่ได้ไปเขาเดี๋ยวเขาก็โกรธเนี่ยก็มัด ทำเป็นทุ่น ของอาจารย์สุชัย
ค่ะ
ม.พะเยา
อ๋อ ป่าก็เข้าเลยเจ้าล่ะ
ป๋าบูป๋า
มาประจำ
แล้ว
เอาไปส่งตามร้านอาหารในตัวเมืองฮะ
พี่ขายกิโลกรัมละเท่าไหร่เจ้า
ก็บางที่ก็300บางที่ก็250แล้วแต่กุ้งเป็ดกุ้งตายนะ
อ๋ออันนี้ทำมาเมินหรือยังเจ้า
ครับเป็นเก็บปีแล้วครับ
เป็นคนบ้านเฮาเลยเหรอเจ้าล่ะ
ครับคนเนี้ย <laughs> พอดีก็เอาหมูนี่เป็นลูกค้าตัวเองนะเป็นไอ้ หางให้ตัวเองนะครับ
ก็น้อง
อะไรครับ นี่มาจากไหนครับนี่